เรื่อง สามก๊ก ตอนที่31ฝ่ายจงป้า ครั้นรู้ว่าลิโป้ตายแล้ว เตียวเลี้ยวก็เข้าอยู่กับโจโฉ จงป้าจึงชวนซุนก้วนหนึ่ง งอตุ้นอินเล้หนึ่ง แต่เซียงหูนั้นหนีไป จงป้าจึงพานายโจรทั้ง3คน กับทหารทั้งปวงไปหาโจโฉณเมืองแห่ฝือ โจโฉเห็นจงป้าพาทหารทางนั้นมาก็มีความยินดี จึงตั้งจงป้าให้เป็นนายทหารผู้ใหญ่ นายโจรทั้ง3คนเป็นทหารรอง แล้วให้คุมทหารทั้งปวงไปตระเวนแดนเมืองชายทะเลป้องกันศัตรู ขณะนั้นโจโฉปูนบำเหน็จทักแล้วทหารใหญ่น้อย แล้วให้คุมเอาครอบครัวลิโป้ขึ้นไปไว้ณเมืองฮูโต โจโฉจึงยกกองทัพมาถึงเมืองซีจิ๋ว อาณาประชาราษฎรทั้งปวงรู้ดังนั้น ก็แต่งโต๊ะจุดธูปเทียนออกมาคำนับโจโฉเป็นอันมาก ราษฎรทั้งปวงจึงว่าแก่โจโฉว่า ขอให้ท่านตั้งเล่าปีไว้เป็นเจ้าเมืองซีจิ๋วเถิด โจโฉจึงตอบว่า ครั้งนี้เล่าปีมีความชอบ เราจะพาขึ้นไปเฝ้าพระเจ้าเฮียนเต้ก่อน ถ้าพระราชทานบำเหน็จแล้ว จึงจะให้กลับลงมาเป็นเจ้าเมืองซีจิ๋ว แล้วสั่งให้รักษาครอบครัวเล่าปีไว้ด้วย โจโฉก็พาเล่าปี ยกกองทัพกลับขึ้นไปถึงเมืองฮูโต โจโฉจึงเข้าไปเฝ้าพระเจ้าเฮียนเต้กราบทูลว่า ครั้งนี้เล่าปีทำราชการมีความชอบเป็นอันมาก พระเจ้าเฮียนเต้ได้ฟังดังนั้นก็มีความยินดี จึงให้หาเล่าปีเข้ามาเฝ้าแล้วตรัสถามว่า ตัวเป็นบุตรผู้ใด เล่าปีจึงกราบทูลว่า ข้าพเจ้าเป็นบุตรเล่าหอง และบิดาข้าพเจ้าเป็นเชื้อพระเจ้าเฮาเก่งเต พระเจ้าเฮียนเตได้ฟังดังนั้น จึงให้หาอาลักษ์เอาจดหมายลำดับกษัตริย์มาดู นับตามพระราชวงศ์ต่อๆลงมา ก็แจ้งว่าเล่าปีเป็นอาของพระองค์ แล้วตั้งให้เล่าปีเป็นที่ยีเต็งเฮา แปลภาษาไทยว่าเป็นเสนาบดีผู้ใหญ่ฝ่ายกรมวัง แต่นั้นมาพระเจ้าเฮียนเตนับถือเล่าปีว่าเป็นอา โจโฉกับเล่าปีก็ถวายบังคมลา ต่างคนต่างออกไปที่อยู่ ซุนฮกจึงเข้าไปว่าแก่โจโฉว่า บัดนี้พระเจ้าเฮียนเต นับถือเล่าปีว่าเป็นเชื้อพระวงศ์ นานไปเห็นเล่าปีจะทำร้ายท่านเป็นมั่นคง โจโฉจึงตอบว่า ถึงพระเจ้าเฮียนเต้จะนับถือเล่าปี่ว่าเป็นเชื้อพระวงศ์ก็ดี อันราชการทั้งปวงเป็นสิทธิ์อยู่แก่เราสิ้น อุปมาเหมือนอยู่ในเงื้อมือเรา ถึงมาดว่าเล่าปี่จะคิดทำอันตรายแก่เรา เราจะกลัวอะไร ทุกวันนี้เราเกรงแต่เอียวปิ๋ว ซึ่งเป็นพี่น้องกับอ้วนเซียวอ้วนสุดนั้น จะเป็นไส้ศึกอยู่ในเมืองหลวง แล้วอ้วนเซียวอ้วนสุดก็มีกำลังอยู่ ซุนฮกเห็นชอบด้วย โจโฉจึงคิดกลอุบายให้พรรคพวกของตัวนั้นฟ้องว่า เอียวปิ๋วให้หนังสือลับไปถึงอ้วนสุดว่า ให้อ้วนสุดยกทัพมาตีเมืองฮูโต เอียวปิ๋วจะรับเป็นไส้ศึก โจโฉจึงให้จับเอาตัวเอียวปิ๋วมาจำคุกไว้ แล้วให้หมันทองปรึกษาโทษ ฝ่ายขงโยงรู้ดังนั้นจึงมาหาโจโฉแล้วว่า เอียวปิ๋วทำราชการเป็นขุนนางสืบๆกันมา แต่ปู่และบิดาจนถึงตัวเอียวปิ๋ว ก็ยังไม่ได้เห็นความร้ายสิ่งใด แต่ท่านจะเชื่อฟังแต่ผู้ฟ้อง มิได้พิจารณาให้เห็นเท็จแลจริงนั้นไม่ควร ขอให้ท่านพิจารณาให้เห็นทองแท้ก่อน โจโฉจึงตอบว่า การทางนี้เป็นการรับสั่งพระเจ้าเฮียนเต มิใช่เราทำตามอำเภอใจ ขงยงจึงว่ามหาอุปราชเป็นผู้สำเร็จราชการ ถึงรับสั่งพระเจ้าเฮียนเต ก็จำจะพิจารณาให้เห็นผิดและชอบก่อน โจโฉได้ยินดังนั้นก็มีความละอาย จึงให้ปล่อยเอียวปิ๋วออก แล้วถอดเสียจากที่ขุนนาง เอียวงันซึ่งเป็นขุนนางอยู่ในพระเจ้าเฮียนเตแจ้งว่า โจโฉกระทำหยาบช้าดังนั้น จึงทำเรื่องราวกราบทูลพระเจ้าเฮียนเตว่า โจโฉทำการแอบรับสั่ง เอาตัวเอียวปิ๋วมาทำโทษ แล้วถอดเสียจากที่ขุนนาง พระเจ้าเฮียนเตก็ไม่ได้ตรัสประการใด โจโฉรู้ดังนั้น จึงให้ทหารไปจับตัวเอียวงันมาฆ่าเสีย แต่นั้นมาขุนนางผู้ใหญ่ผู้น้อยในเมืองฮูโต ก็เกรงโจโฉเป็นอันมาก เทียโยกที่ปรึกษาจึงว่ากับโจโฉว่า บัดนี้ขุนนางผู้ใหญ่ผู้น้อยทั้งปวง ก็อยู่ในอำนาจมหาอุปราชทั้งสิ้น เป็นไฉนมหาอุปราชจึงไม่คิดเอาสมบัติ จะนิ่งไว้ทำการเมื่อไรเล่า โจโฉจึงตอบว่า บัดนี้ขุนนางซึ่งพระเจ้าเฮียนเต้ไว้พระทัยก็มีมากอยู่ เห็นเราจะทำการไม่สำเร็จ เราคิดอ่านเชิญเสด็จพระเจ้าเฮียนเต้ไปประพาสป่าดูท่วงทีก่อน โจโฉก็จัดแจงเครื่องสำหรับประพาสป่าไว้พร้อมแล้ว จึงกราบทูลเชิญเสด็จพระเจ้าเฮียนเต้ไปประพาสป่า พระเจ้าเฮียนเต้จึงตรัสว่าจะไปเล่นป่านั้น ก็จะป่วยการไพร่พลไม่ได้มีประโยชน์สิ่งใด โจโฉจึงทูลว่า ประเพณีกษัตริย์แต่ก่อนเสด็จไปประพาสป่าปีหนึ่ง4 ครั้ง แล้วจะได้ลองฝีมือทหารทั้งปวง ด้วยบัดนี้บ้านเมืองเรายังไม่ปกติ ขอเชิญเสด็จพระองค์ไปประพาสป่า จะได้ทอดพระเนตรข้าราชการทั้งปวง พระเจ้าเฮียนเตได้ฟังดังนั้นก็ไม่อาจที่จะขัดโจโฉได้ โจโฉจึงให้ตรวจตาทหาร10,000พร้อมด้วยเครื่องศาสตราวุธ พระเจ้าเฮียนเตเสด็จขึ้นทรงม้าพระที่นั่ง ขุนนางทั้งปวงกับเล่าปี กวนอู เตียวหุย ก็ขี่ม้าตามเสด็จไป แต่โจโฉนั้นทำทีเป็นเจ้าขี่ม้าเคียงพระที่นั่ง มิได้ยำเกรงพระเจ้าเฮียนเต ครั้นเสด็จไปถึงชายป่ากว้างแห่งหนึ่ง จึงให้หยุดทหารทั้งปวงไว้ ขุนนางกับทหารทั้งปวง ไล่ฝูงเนื้อเข้ามาถึงเนินเขาช่องแคบ ตรงหน้าพระที่นั่ง พระเจ้าเฮียนเตจึงตรัสแก่เล่าปีว่า เราจะขอดูฝีมือเกาทันท่าน เล่าปีได้รับสั่งแล้ว จึงขึ้นม้ายิงเกาทันไปถูกละมั่งตัวหนึ่งล้มลงกับที่ พระเจ้าเฮียนเตจึงทรงเกาทันยิงกวางก็มิถูก จึงตรัสแก่โจโฉว่า ท่านจงยิงกวางตัวนั้นให้ถูก โจโฉจึงทูลว่า ถ้าพระองค์จะใคร่เห็นฝีมือข้าพเจ้า จงพระราชทานพระแสงเกาทันนั้นมา ข้าพเจ้าจะยิงถวายให้พระองค์ทอดพระเนตร พระเจ้าเฮียนเตก็เอาเกาทันซึ่งทรงนั้น ยื่นให้โจโฉ โจโฉรับเอาพระแสงเกาทันมายิง ถูกกวางตัวนั้นล้มลง ขุนนางทั้งปวงซึ่งอยู่ใกล้นั้น เห็นพระแสงเกาทันเกลียงมังกรนั้นต้องกวางล้มลง ก็คิดว่าพระเจ้าเฮียนเตส่ง ต่างคนต่างก็เข้ามากราบถวายบังคมหน้าพระที่นั่ง โจโฉเห็นดังนั้นก็มีความยินดี จึงขับม้าผ่านหน้าพระที่นั่งออกไปแล้วร้องว่า ตัวเรายิงเกาทันไปถูกกวางแล้วหรือ ขุนนางและทหารทั้งปวง เห็นโจโฉทำการหยาบช้าต่อหน้าพระที่นั่งก็ตกใจตะลึงอยู่สิ้น แต่กวนอูเห็นโจโฉทำดังนั้นก็โกรธ ขับม้าเข้ามาเงื้อเงาขึ้นจะฟันโจโฉ แล้วแลมาดูเล่าปี เล่าปีเห็นดังนั้นจึงขยิบตา แล้วสั่นศีรษะเป็นทีห้ามกวนอูอย่าให้ทำ กวนอูก็หยุดอยู่ เล่าปีจึงว่าแก่โจโฉว่า ฝีมือเกาทันมหาอุปราชนี้หาผู้ใดเสมอมิได้ โจโฉจึงแกล้งตอบว่า ฝีมือเราเป็นแต่ประมาณ แล้วกลับหน้ามาคำนับพระเจ้าเฮียนเตจึงกราบทูลว่า ซึ่งข้าพเจ้ายิงไปถูกกวางนั้น เพราะพระแสงเกาทันและบารมีของพระองค์ พระเจ้าเฮียนเตมิได้แจ้งกลอุบายโจโฉ ชวนขุนนางทั้งปวงไล่เนื้อเล่นอยู่จนเวลาเย็น แล้วก็เสด็จกลับเข้าเมือง โจโฉก็เอาพระแสงเกาทันไว้เป็นกรรมสิทธิ์มิได้ถวายคืน ขุนนางทั้งปวงก็กลับไปบ้าน กวนอูจึงว่าแก่เล่าปี่ว่า โจโฉทำการหยาบช้าต่อพระเจ้าเฮียนเตข้าพเจ้าจะฆ่าเสีย เหตุใดพี่จึงห้ามไว้ เล่าปี่จึงตอบว่า พระเจ้าเฮียนเต้กับตัวเราอยู่ในหว่างทหารโจโฉ ถ้าเจ้าฆ่าโจโฉเสีย ทหารเขานั้นก็จะฆ่าพี่เสียบ้าง ทั้งจะทำอันตรายพระเจ้าเฮียนเต้ด้วย พี่จึงห้ามเจ้าเพราะเหตุฉะนี้ ฝ่ายพระเจ้าเฮียนเต้ก็เข้าไปหานางฮกเฮาผู้เป็นมเหสี จึงตรัสเล่าเนื้อความซึ่งไปประพาสป่า โจโฉทำหยาบช้าทั้งปวงนั้น ให้นางฮกเฮาฟังทุกประการ แล้วตรัสว่าตัวเราได้เสวยราชสมบัติมีแต่ความระกำใจ ครั้งต่างโต๊ะนั้นก็ทำหยาบช้าแก่เราเป็นอันมาก ครั้งลี้ฉุยกุยกีก็คิดทำอันตรายแก่เราต่างๆ ครั้งนี้เราคิดว่า โจโฉจะช่วยทำนุบำรุงแผ่นดิน ก็กลับมาทำหยาบช้าแก่เราอีกเล่า อันชีวิตของเรากับเจ้านี้ ไม่รู้จักว่าความตายจะมาถึงวันใด แล้วก็ส่งพระกันแสง นางฮกเฮาได้ฟังดังนั้นก็ร้องไห้แล้วทูลว่า ขุนนางผู้ใหญ่ผู้น้อยทั้งปวงซึ่งกินเบี้ยหวัดผ้าปี ก็มิได้ช่วยคิดทำนุบำรุงแผ่นดิน ละให้พระองค์ทรงพระทุกข์อยู่ชนี้ ก็เป็นสำหรับกรรมของพระองค์กับข้าพเจ้า ขณะนั้นเผ่าหกอ้วนผู้เป็นบิดานางฮกเฮานั้นเข้าไปเฝ้าที่ข้างใน เห็นพระเจ้าเฮียนเต้ส่งพระกันแสง จึงทูลถามว่าพระองค์ขัดเคืองสิ่งใด พระเจ้าเฮียนเต้จึงตรัสเล่าเนื้อความ ซึ่งโจโฉทำการหยาบช้าให้หกอ้วนฟังทุกประการ หกอ้วนจึงทูลว่า เมื่อเสด็จไปประพาสป่าวันนั้น ข้าพเจ้าเห็นประจักษ์อยู่สิ้นแล้ว แต่มิรู้ที่จะคิดประการใด ขุนนางทั้งปวงเล่าก็มิได้มีใจเจ็บร้อนด้วยพระองค์ ข้าพเจ้าเห็นแต่ตังสินซึ่งเป็นพระราชวงศ์จะช่วยคิดอ่านกำจัดโจโฉเสียได้ พระเจ้าเฮียนเต้จึงตรัสว่า การทางนี้ควรจะหาตังสินเข้ามาปรึกษาหรือประการใด หกอ้วนจึงทูลว่า ทุกวันนี้โจโฉจะได้ไว้ใจหามิได้ คิดอ่านแต่งหญิงคนสนิท เข้ามาสอดแนมดูดีแลร้ายในพระราชวังอยู่เป็นนิจ ซึ่งจะให้หาตังสินเข้ามาปรึกษาราชการนั้น เกลือกรู้ไปถึงโจโฉ การที่คิดไว้จะเสียไป ขอให้ท่านส่งพระอักษรซ่อนไว้ในกลีบเสื้อ จึงให้หาตัวตังสินเข้ามา เอาเสื้อนั้นประทานให้และบอกตังสินว่า เมื่อไปถึงบ้านแล้ว ให้เอาพระอักษรนั้นออกมาอ่านดู เห็นโจโฉจะไม่รู้ความลับ พระเจ้าเฮียนเต้เห็นชอบด้วย หกอ้วนก็ลาออกไป พระเจ้าเฮียนเต้จึงเอาพระแสงแทงนิ้วพระหัตถ์ให้โลหิตไหลออกมา แล้วเอาเขียนลงกับแพรขาวตามพระราชดำริ แล้วส่งให้นางฮกเฮาเหน็บซ่อนไว้ในกลีบเสื้อ จึงให้หาตัวตังสินเข้ามาแล้วตรัสว่า เวลาคืนนี้เรากับนางฮกเฮาคิดถึงท่าน เมื่อครั้งพาเราหนีลิฉุยกุยกีไปนั้น ความชอบท่านมีเป็นอันมาก เราจึงเอาเสื้อผืนนี้ให้เป็นบำเหน็จ แล้วค่อยกระซิบสั่งว่า ถ้าไปถึงบ้านแล้วจงเอาหนังสือในกลีบเสื้อออกซ่อนอ่านดู แม้นเห็นความทุกข์ของเราจงเร่งคิดการให้สำเร็จอย่าให้ผู้ใดล่วงรู้ ตังสินก็รับเอาเสื้อใส่ แล้วกราบถวายบังคมลา ออกจากประตูวังข้างในจะไปบ้าน ขณะนั้นหญิงซึ่งเข้าไปสอดแนมก็มาบอกแก่โจโฉว่า บัดนี้พระเจ้าเฮียนเตให้หาตังสินเข้ามาเฝ้าที่ข้างใน แล้วประทานเสื้อให้ผืนหนึ่ง ข้าพเจ้าเห็นประหลาดอยู่ โจโฉได้ฟังดังนั้นก็รีบเข้าไปในวัง พอพบตังสินเข้าที่ประตูวัง จึงถามว่าท่านไปไหนมา ตังสินจึงบอกว่า รับสั่งให้หาเข้าไปพระราชทานเสื้อ โจโฉจึงถามว่า ซึ่งพระราชทานเสื้อนั้นท่านมีความชอบสิ่งใด ตังสินจึงบอกว่า ส่งพระดำริถึงเมื่อครั้งข้าพเจ้า พาเสด็จหนีลิฉุยกุยกีไป โจโฉได้ฟังดังนั้นก็เกรงใจจึงทำเป็นว่า ท่านมีความชอบได้พระราชทานเสื้อ ถอดมาให้เราจะชมสักหน่อยหนึ่ง ตังสินได้ยินดังนั้นก็ตกใจบิดพลิ้วอยู่มิได้ถอด โจโฉเห็นตังสินบิดพลิ้วอยู่ก็มีความสงสัย จึงให้ทหารถอดเอาเสื้อนั้นมาดูก็มิได้เห็นสิ่งใด โจโฉเอาเสื้อใส่เข้าทำเป็นหัวเราะแล้วว่า เสื้อนี้สมตัวเรา ท่านให้เราเถิดหรือ ตังสินจึงตอบว่า เสื้อนี้เป็นของพระราชทาน ซึ่งข้าพเจ้าจะให้ท่านนั้นไม่ควร ถ้าท่านจะต้องประสงค์แล้วจะเอาไว้ก็ตามเถิด โจโฉจึงตอบว่า เราจะปรารถนาอะไรแก่เสื้อนี้ แล้วโจโฉก็ถอดเสื้อออกให้ตังสิน ตังสินก็ลาโจโฉไปบ้าน ครั้นเวลาค่ำ ตังสินอยู่ในที่นอนแต่ผู้เดียว จึงเอาเสื้อมาพิเคราะห์ดูเป็นช้านาน ก็เห็นแพรขาวแล้วร้อออกมาดู เป็นลายพระหัตถ์พระเจ้าเฮียนเต ส่งพระอักษรด้วยโลหิตเป็นใจความว่า แต่โจโฉเข้ามาอยู่ในเมืองหลวงได้4 ปีแล้ว ทำการหยาบช้าต่างๆ จะตั้งขุนนางแลลงโทษผู้ใด ก็มิได้ยำเกรงบอกกล่าวให้เรารู้ สุดแต่ที่จะกลั้นทนได้ เราจึงเอาโลหิตในนิ้วมือ เขียนอักษรเป็นความลับมาให้แจ้ง แม้นตังสินเห็นขุนนางผู้ใดมีสติปัญญา สัตย์ซื่อต่อแผ่นดิน ก็ให้ชักชวนกันทำการกำจัดโจโฉเสียให้จงได้ ตัวเราและขุนนางกับราษฎรทั้งปวง จะได้อยู่เย็นเป็นสุขสืบไป ตังสินเห็นอักษรดังนั้นก็มีความสงสารนัก ร้องไห้รักพระเจ้าเฮียนเต แต่ตังสินคิดตรึกตรองถ่ายเททุกร้อน แต่ในเวลากลางคืนนั้นนอนไม่หลับจนรุ่งเช้า จึงเอาพระอักษรนั้นถือเข้าไปในหอดูหนังสือ เอนตัวลงดูพระอักษรพลางพลางคิดที่จะล้างโจโฉ แต่ยังไม่เห็นช่องประการใด จึงเอาพระอักษรนั้นใส่ในมือเสื้อไว้ โดยกำลังอดนอนก็หลับไป พอจูฮกขุนนาง ซึ่งเป็นเพื่อนรักกันกับตังสินเคยไปมาหากัน ก็เข้าไปถึงหอดูหนังสือ เห็นตังสินนอนหลับอยู่ หน้าตาเศร้าหมองเอามือนั้นพาดอกไว้ เห็นแพรขาวในมือเสื้อจึงเอาออกมาดู เห็นเป็นอักษรเขียนด้วยโลหิต จึงอ่านดูก็รู้เนื้อความว่า พระเจ้าเฮียนเตคิดอ่านให้ตังสินฆ่าโจโฉ จูฮกจึงเอาพระอักษรมาใส่ไว้ในมือเสื้อของตัว แล้วปลุกตังสินขึ้นว่า เหตุไฉนช่างมีความสบาย นอนหลับได้ดังนี้ ตังสินตื่นขึ้นไม่เห็นพระอักษรในมือเสื้อก็ตกใจตัวสั่น จูฮกเห็นดังนั้นจึงแกล้งว่า ท่านจะคิดทำร้ายโจโฉหรือ เราจะไปบอกโจโฉให้แจ้ง ตังสินได้ฟังจูฮกว่าดังนั้นก็ยิ่งตกใจ ดังชีวิตจะออกจากกาย และว่าซึ่งท่านจะไปบอกโจโฉนั้น ใช่จะตายแต่ตัวเราหาไม่ได้ เหมือนหนึ่งท่านแกล้งฆ่าชีวิตพระเจ้าเฮียนเตด้วย จูฮกจึงว่าอย่ากลัวเลย เราจะใคร่ลองใจท่านดอก ตัวเราก็เป็นข้าพระเจ้าเฮียนเต ตั้งใจทำราชการโดยสุจริต แต่ขัดสนด้วยยังหาผู้ใดจะคิดเป็นหลักมิได้ ถ้าท่านจะคิดกำจัดโจโฉ เราจะขออาสาแผ่นดินร่วมคิดด้วย ตังสินได้ฟังดังนั้นก็มีความยินดี จึงว่าถ้าท่านตั้งใจสุจริตต่อแผ่นดินอยู่ชนี้ เห็นว่าพระเจ้าเฮียนเตยังมีบารมีอยู่ จูฮกจึงว่าเรากับท่าน จะคิดทำนุบำรุงแผ่นดิน แล้วจึงให้หนังสือสัญญาไว้ต่อกันให้เป็นสำคัญ จึงคิดการสืบไป พอคนมาบอกตังสินว่า บัดนี้ตันอิบกับโงฮวน ซึ่งเป็นขุนนางจะมาหาท่าน ตังสินได้ยินดังนั้นก็มีความยินดี จึงบอกแก่จูหกว่า ตันอิบกับโงฮวนเป็นเพื่อนรักของเรามา ท่านจงเข้าไปแอบอยู่ในม่านก่อน เราจะให้ไปรับตันอิบโงฮวนเข้ามา แล้วตังสินก็ให้คนออกไปเชิญเข้ามา ถ้อยทีถ้อยคำนับกัน ตันอิบจึงว่าแก่ตังสินว่า เมื่อพระเจ้าเฮียนเต้เสด็จไปประพาสป่านั้น โจโฉทำการหยาบช้าก็เห็นอยู่ ยังมีความแค้นบ้างหรือไม่ ตังสินจึงบอกว่า เราเห็นประจักษ์อยู่ แต่มิรู้ที่จะทำประการใด โง่ฮวนจึงว่าเกิดมาเป็นชายแล้ว แล้วก็เป็นข้าราชการ ถึงตัวจะตายก็ไม่ว่า แต่ให้ได้ทำนุบำรุงแผ่นดิน ให้อยู่เย็นเป็นสุขเถิด จะได้มีชื่อปรากฏไว้ภายหน้า จูฮกซึ่งแอบอยู่ในม่านได้ยินดังนั้น จึงออกมาว่าแก่ตังสินว่า ท่านจงเป็นพยานเราด้วย บัดนี้ตันอิบกับโงฮวน คิดกันจะทำร้ายโจโฉ เราจะเอาเนื้อความไปบอกแก่โจโฉให้แจ้ง ตันอิบได้ฟังดังนั้นก็โกรธ จึงว่าเกิดมาเป็นข้าราชการ จะอาสาแผ่นดินไม่ได้กลัวความตาย ตังสินจึงห้ามตันอิบว่าอย่าโกรธเลย เนื้อความทั้งนี้ ได้คิดกับจูฮกไว้ก่อนท่านทั้งสองอีก แล้วจึงปรึกษาแก่ท่าน ซึ่งจูฮกว่านี้จะลองใจท่านดอก แล้วตังสินก็เอาพระอักษรนั้น ออกให้ตันอิบกับโงฮวนดู ตันอิบกับโงฮวนเห็นพระอักษร ก็ร้องไห้รักพระเจ้าเฮียนเต จูฮกจึงว่าท่านทั้งสองอยู่กับตังสินก่อน เราจะไปหาจูลันมาปรึกษาความลับด้วย แล้วจูฮกก็พาจูลันมา แล้วจึงเอาพระอักษรออกให้ดู จึงคิดพร้อมใจกัน ลงชื่อไว้เป็นสำคัญทั้ง5คน ตั้งศีลจึงให้แต่งโต๊ะมา แล้วชวนกันเสพสุรา แล้วสาบานไว้ต่อกันว่า มิได้เอาเนื้อความทั้งนี้ไปแพร่งพราย